สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับกับคลิปสหายฟิชชิ่งรีวิววันนี้มาอยู่กับคลิปผ่ารอก Internal Component Review นะครับสำหรับเจ้า ABU GARCIA Silver Max 3 นะครับตัวนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับมาผ่ารอกเช็คสเปคภายในกันว่าภายในของ ABU GARCIA Silver Max 3 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างไปลุยกันครับและนี่คือ 100% สำหรับภายในของ ABU GARCIA Silver Max 3 นะครับเริ่มที่ Handle กันก่อนเลยตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับตัว knob เป็นยางแข็งนะแล้วก็ด้านในเนี่ยย้ำตายไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยน knob ได้นะครับสำหรับ handle ตัวนี้ส่วน Star Deck ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุกราไฟต์นะครับด้านในมีการเสริมเกลียวด้วยวัสดุอลูมิเนียมนะครับสำหรับเพิ่มความแข็งแรงในการสวมใส่กับตัวแกนแขนหมุนนั่นเองนะครับแล้วก็มีบรรดาแหวนสปริงต่างๆรวมถึงคลิกเสียงด้วยครับฝาปรับคอน spool ให้มาเป็นงานอลูมิเนียมนะครับและด้านในไม่มีคลิกเสียงนะครับตัวนี้สำหรับฝาปรับคอน spool ตัว line guide สำหรับตัว frame หรือตัว body line guide เป็นงานพลาสติกนะครับแล้วก็ตัว line guide เองเนี่ยเป็นงานเซรามิกเคลือบนะครับทนการเสียดสีตัว bush และตัวลูกปืนกันกลับนะครับ bush ตัวนี้ใช้สวมที่แกนแขนหมุนนะครับสำหรับกดเบรกและก็ลูกปืนกันกลับเป็นแบบชนิด 6 เม็ดครับ pinion yoke และเฟือง pinion นะครับตัว pinion yoke เนี่ยนะครับมีการเสริมความแข็งแรงด้วยตัวแผ่นโลหะนะครับอยู่บริเวณด้านในด้วยแล้วก็ตัวเฟือง pinion นะครับให้มาเป็นงานทองเหลืองครับชุดผ้าเบรกและแผ่นกดเบรกนะครับตัวนี้ให้ผ้าเบรกมาชิ้นเดียวเป็นผ้าเบรกแบบประเก็นนะครับที่ประกอบอยู่ในเฟืองขับนะครับแล้วก็ตัวแผ่นกดเบรกเป็นโลหะกับขุมกำลังเบรก8กิโลกรัมครับเฟืองขับของ ABU GARCIA Silver Max 3 นะครับตัวนี้เป็นรอบ 6ให้วัสดุมาเป็นงานทองเหลืองนั่นเองครับเซตนี้เป็นเฟืองเตะ free spool นะครับและผ้าเบรกอีก1แผ่นที่ประกอบอยู่ด้านใต้เฟืองขับนั่นเองส่วนเฟืองเตะ free spool ตัวนี้ก็เป็นงานโลหะครับเสาแกนหมุนนะครับให้มาเป็นงานทองเหลืองไม่มีการเจาะรูไล่เบาใดๆทั้งสิ้นนะครับและด้านใต้เสาแกนหมุนก็มีลูกปืนอีก1ลูกนะครับช่วยเพิ่มความ smooth ในการหมุนนั่นเองครับเฟืองตัวหนอนนะครับให้มาเป็นงานโลหะน่าจะเป็นทองเหลืองและมีการเคลือบผิวนะครับบริเวณพื้นที่ใช้งานและบริเวณเฟืองตัวหนอนนี่ก็จะมีลูกปืนประคองเฟืองตัวหนอนให้1ลูกครับสำหรับเขาควายและฝาครอบเขาควายนะครับตัวเขาควายเป็นงานโลหะส่วนตัวฝาครอบเขาควายเนี่ยให้มาเป็นงานพลาสติกครับต่อกันที่ตัว spool กันบ้างนะครับ body ของตัว spool เป็นงานอลูมิเนียมนะครับตัวแกนเนี่ยเป็นสแตนเลสแล้วก็จะมีลูกปืนที่แกน spool ขนาด 5x11x4 นั่นเองมาวัดขนาด diameter ของตัว spool กันครับขนาด diameter นะครับ33มิลลิเมตรนะครับส่วนหน้ากว้างของ spool นะครับอยู่ที่28นะครับประมาณ 27-28มิลลิเมตรแล้วก็ความยาวแกนนะครับอยู่ที่ 65 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับนี่คือสรีระของตัว spool ครับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กหรือว่า prime size นะครับตัวนี้สามารถปรับละเอียดได้ถึง 27 คลิกในการชงหน่วงน้ำหนักนะครับของตัวเหยื่อแล้วก็ด้านในก็จะมีเม็ดแม่เหล็ก 5 เม็ดเรียงแถวเดียวกันแบบนี้แล้วก็มีลูกปืนอยู่ 1 ลูกนะครับขนาด 3x10x4 ครับต่อกันที่ฝาห้องเกียร์นะครับเป็นวัสดุเดียวกันกับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นก็คืองานกาไฟนะครับแล้วก็มีลูกปืนนะครับอยู่บริเวณจุดปรับคอน spool ให้ 1 ลูกในลักษณะแบบนี้เลยครับชุดเฟรมกลางหรือว่าชุด body นะครับวัสดุก็เป็นกราไฟต์ส่วนบริเวณชุดยกต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างงานพลาสติก ABS กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นงานโลหะเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงครับมาเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของแบริ่งกันหน่อยนะครับแบริ่ง 5+1 หรือว่า 6 เนี่ยมีครบไหมนะครับตัวที่1นะครับอยู่ที่แกน spool นะครับนี่คือตัวที่ 1 ต่อไปตัวที่2นะครับอยู่ที่บริเวณฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับนี่นับ 2 ตัวที่3นะครับจะอยู่ที่บริเวณจุดปรับคอน spool นะครับนับ 3 ตัวที่ 4 ก็จะเป็นประคองเฟืองตัวหนอนนะครับแล้วก็ตัวที่ 5 ก็จะเป็นบริเวณใต้เสาแกนหมุนแล้วก็บวก1นะครับก็จะเป็นลูกปืนกันกลับสเปค 5+1 มาเต็มครับผมและนั่นคือรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดนะครับของ Internal Component ผ่ารอกเช็คสเปคนะครับของเจ้า ABU GARCIA Silver Max 3 นะครับถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับที่น้าหนวดทำให้ชมกันสำหรับซีรีส์ของ ABU GARCIA Silver Max 3 นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยละกันนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดกับเจ้า ABU GARCIA Silver Max 3 ลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายปุ้น